5ร้านอาหารและคาเฟ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอ จะมี
ที่ไหนบ้างมาดูกัน ที่ที่หนึ่งหลงรักคาเฟ่สถานที่สวยแปลกตา
ส
ภายในตกแต่งได้อย่างสวยงามด้านในก็มีหลายมุมให้เลือกนั่งทั้งอาหารเค้กเครื่องดื่มบรรยากาศภายนอกมีสนามเด็กเล่นสามารถขึ้นไปนั่งด้านบนได้ด้วยนะอากาศภายนอกร่มรื่นมากๆมานั่งชิลๆริมน้ำแบบนี้ก็ได้
ด้าน มี บรร มีรถบัส บรรยากาศ หรือจะ
หรือจะเป็นข้าวราดแกงก็มี
ได้
ไปกันต่อร้านที่สองแต่งด้วยโคมไฟสวยงามจากตุรกีนี่คือบ้านป่าคาเฟ่บรรยากาศร้านสงบร่มรื่น
ตก ที่นี่
มีหลายมุมทั้ง indoor และ outdoor ชิงช้าและสนามเด็กให้เด็กๆเล่นด้วยนะเจ้านกยูงให้ชมแบบนี้ด้วย
มีชิง มี เบอร์เกอรี่
เครื่องดื่มอาหารมีครบราคาไม่แรงและส้มตำอร่อยมากๆกันต่อร้านที่
รา ไป
3 นี่คือวีเดอร์ว่าคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่คาเฟ่ที่ตกแต่งได้น่ารักมากๆ
ที่ เป็นคา มี
ครบทุกอย่างทั้งอาหารเครื่องดื่มโซนให้เด็กๆเล่นได้ด้วยนะเครื่องเล่นต้องเสียค่าเล่น
มี ถ้าจะเล่น
100 บาทได้ทั้งโซน
เล่น
indoor และ outdoor ป่ายเล่นกันปล่อยพลังกันเต็มที่มากๆไปกันต่อที่ที่
ปีน ไป
4 ค่ะนี่คือฮิปปี้โรสเตอร์เป็นร้านที่mood
ที่
ดี feel ดีสุดๆแต่งได้สวยงามทุกมุมเลยจริงๆถ่ายรูปไม่อยากให้พลาดร้านนี้เลยนะคะทั้งโซน
ตก สาย มีทั้ง
indoor และ outdoor กันต่อร้านที่
ไป
5 นี่คือร้านรวมมิตร
ที่นี่
รวมมิตรสมชื่อจริง ๆ เลยนะคะ เป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งบาร์ข้าวมันไก่ข้าวต้มกุ้ยก็มีตั้งใจมากินข้าวมันไก่ค่ะอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ
ค่ะ แต่วันนี้ อร่อย ร้านสวย
สวยมุมถ่ายรูปเยอะเลยชอบร้านบรรยากาศแบบไหนตามกันมาได้เลยนะคะ
ใครชอบ